ขอเชิญพบกับนายพานุพงษ์อังกินันท์และนายพึกพรารักษ์มานำเสนอผลงานทางด้านภาษาญี่ปุ่น ขอเชิญรับชมครับ
はい、皆様おはようございます。
はい。おはようございます。
今日友達は僕と質問があります。3番質問がありますよ。
3番質問です。
ครับวันนี้เพื่อนผมจะมีคำถาม simple เล็กๆน้อยๆมาถามผมสัก3ข้อนะครับผม最初の質問は何ですか、ニノさん。
あ、初めの質問は、何か日本語を勉強始めるのか、藤さん。
ああ、好きで将来の仕事が使えると思います。
本当ですか？
はい、本当เพื่อนผมถามว่าทำไมถึงเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งผมเป็นความชอบอยู่แล้ว และอยากจะต่อยอดไปเป็นงานในอนาคตครับผม
あ、
はい、次の質問は何ですか？
次の質問は、日本語が難しいと思いますか、藤さん。
はい、本当難しいですけど面白いんですよ。
そうですか。
เพื่อนผมนะครับถามว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยคิดว่ายากไหม ผมตอบเลยว่ามันอะไรที่เริ่มใหม่มันก็ยากเสมอนั่นแหละครับ ด้วยความชอบแล้ว ถ้าคุณชอบอะไรก็เริ่มทำเลยครับ มันจะเป็นความชอบของคุณและคุณจะสนุกกับมันเองครับผม
はい。
はい、最高の質問は何ですか？
最高の質問は、ここにはそう使ったしたら
はい。
何か富士山がしようと思いますか？
ああ、はい。いい大学に入ることにしました。それから日本語の仕事をするつもりです。
ああ、素晴らしいですね。
はい。ก็หลังจากผมจบวิทยาลัยไปเนี่ย เพื่อนผมถามว่าตั้งใจจะทำอะไร ผมตั้งใจจะเข้ามหาลัยดีๆ สักแห่งนะครับ และตั้งใจว่าจะทำงานที่ญี่ปุ่น และใช้ภาษาญี่ปุ่นในการประกอบอาชีพในอนาคตครับผมはい。
はい。
最後に学校と先生がいつも応援していますので、僕は心から感謝しております。
はい。
はい。これからも頑張り続けます。
はい。
今日の発表が終わりました。
はい。
はい。ご清聴ありがとうございました。
はい。
และสุดท้ายนี้นะครับ ขอขอบคุณทางโรงเรียนและคณะครูทุกท่านที่สนับสนุนผมเสมอมา ขอบคุณจากใจจริงนะครับ และจากนี้ผมก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ ให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับ